จะพาท่านผู้ชม มาพบกับพระองค์มังสุมา กันอีกครั้งครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ว่า เกลียดเกลียดผู้หญิง เสียจริง น้อง ปากปราศัย ใจเชือดคอน้อง ช่างกล้า ช่างโยกย้ายจริงๆหญิง มารยาง คำว่าหญิง นั้นอย่า มาพัน หัว
เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะการรำครับพี่น้อง ชมบทบาทจากพระเอกผู้นำทีมงาน สอนรามลูกท่าเรือหรือว่าสอนรามเอกราบนะครับฝึกสอนโดยพระเอกมนรักพระเอกดวงแก้วพระเอกมนตรีน้อย อย่าลืมครับพี่น้องมหกรรมคอนเสิร์ต Birthday วันที่สิบเก้าธันวาที่จะถึงนี้ ที่วัดโพเผือกทุ่งมะขามย่องนะครับ ดังนั้นทีมงานของเราก็ขอกราบขอบคุณพี่น้องที่มาจองบัตรจองตั๋วเข้าชมนะครับ รายได้ส่วนหนึ่ง เราก็จะทำบุญกันที่วัดโพเผือก หวังว่าพี่น้องหลายสิบจังหวัดครับวันนั้นจะต้องมา อยู่ที่ ลานวัด โพเผือกอย่างแน่นอนครับพี่น้อง หลังจากที่พระองค์ มังสุมามีคำสั่งให้อุบากอง ไปเอาชีวิตพ่อปู่พร้อมด้วยหลานสาว แต่มันช่อระทักท้วงขอร้องให้ไว้ชีวิตพ่อปู่และหลานสาว พระองค์ก็ทรงอนุญาต แต่พระองค์ไม่ได้ไป พระองค์ก็ไม่รู้ นะครับ ว่ามังช่อจะไปทันอุบากองหรือไม่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ ว่าจะได้นอนพักผ่อนคิดไปคิดมานานครับ นี่ครับ และแล้วพระองค์ก็ทรงพระบรรทม อยู่ภายในตำหนักส่วนพระองค์ และแล้วก็มีเสียงหนึ่ง ดังเข้ามาณสถานที่นี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพ ชมการแสดงกันต่อครับ
เจ้าบินโอลา หรือไรหงฟ้า จึงมาเลียบดิน
เสียงเหมือนนางเอกลิเก
จะอยู่พรหมนิน ในเลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดน
เสียงเหมือนคนเป็นหวัด
ปิดกัน อะไร จึงไม่ไป เรื่องแม่ เห็นแกวน เห็นแด
อะไรครับ
น กันดารว่าเป็นบ้า
เสียงดีครับ
น งาม
ทำให้พระองค์รู้สึกตัว
มันทม รับปล่อย อารมณ์ สำราญ เมื่อดึกสงัด ลมพัดผ่าน แวว เสียงหวาน วังเวง พระจะอิงหมอน นอนใหม่ ไม่สนใจ เสียงร้องแต่ตอนดึกเสียงกึกก้อง ใครหนอ ช่างร้องได้เก่ง ไม่ใช่แตรสั่ง ที่ส่งเสียง แต่นี่เป็นสำเนียง มนุษย์ พระเอกสอนรามอยากตามพิสูจน์ทำไมจึงหยุด มันเลง พระอยู่ไม่ไหว หัวใจมันวิว เหมือนคนที่หิว อาหาร เราไม่ได้หลับ แต่กลับมาฝัน มองเห็นวิมาน ลอยเคว้ง พระเฝ้าแต่ลง เสียงนาง เลยก้าวย่าง พระบาท เมื่อเสียง ในสวน มันกวนประสาทเลยก้าวพระบาทรีบเร่ง
ด้วยความอยากรู้อยากเห็น
ประสาทจะสี ล้วนแต่ดี ไม่ล่อใจ ด้วยเหตุไฉน หรือจึงไม่เห็น
นี่ครับต้องประทานอภัยด้วยครับเพราะว่าเป็นหวัดครับนี่
ซึ่งความงา มดินแดน
แห่งเรา มีแต่ ระกำ ขาดไฟ ไรน้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว
อ่าขอบคุณครับรางวัลดาวเวทีครับ
วันนี้เสียงเซ็กซี่ หงฟ้า ไม่ ลา บอกเรา คง ได้กันสำคัญเกลียดเจ้า
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัล
มาถึงนี่พอดีที่เรา ส่งผ้า ให้คลุม พอได้ดู กา
เอาทางด้านโน้นครับขอบคุณนะครับ
ยเจ้า แข็งแรง
วันเกิด
แล้วเช้า
ย้อนหลังนะครับเนี่ยขอบคุณพี่สาว
เจ้า ก็คงจากไป เจ้าบินออลา ข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจนมีแรงขอบคุณแม่นิด
ขอบคุณพี่สาวนะครับเนี่ยเอาสอนรามไปเลยครับโดน
เผือกมันตาแข็ง ก็สอดแสวงที่หา
ขอบคุณพี่สาวครับมาจากซอยวัดสนเขตสุขสวัสดิ์นะครับ
มาให้ ที่ต้ น จากลา ไม่เคยว่า เห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้ หง ทองขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่น้องที่มาจากคลองเตยด้วยนะครับ
แสดงว่าชอบหงฟ้า วันนี้หงไม่สบาย
สำหรับเพลงของสอนรามนะครับภายในอัลบั้มก็มีดวงเก้า
ขอบคุณค่ะคุณแม่เลียงนะคะ
มีน้ำเพชรนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณพี่บี
ออกกลางแผงประมาณปีใหม่ครับพี่น้อง แต่ถ้าพี่น้องจะได้ฟังกันก่อนก็ คืนวันที่สิบเก้าครับพี่น้อง นี่ครับ ได้ฟังแน่นอนครับคอนเสิร์ตของสอนราม
หงฟ้า
ด้านนี้ด้วยครับทางฝั่งนี้ด้วยครับขอบคุณนะครับ
ลา บอกเรา คงด้วยกันสำคัญเกลียดเจ้า
กราบขอบคุณครับเจ้าของรางวัลนะครับ
มาถึงนี่พอดีที่เรา ส่งผ้า ให้คลุมพอได้ดู
โอ้โห
กายเจ้าแข็งแรง แล้วเช้า เจ้า ก็คงจากไป ขอบคุณค่ะ เจ้าบินโอลาจะแค่ ข้าช่วยหงฟ้า เจ้าจน มีแรง เผือกมันตาแข็ง ก็สอดแสวงเที่ยวหา มาให้ ที่ตน จากลา ไม่เคยว่า เห็นใจ บทเรียนสุดท้าย
ดำเสียด้วย
เป็นกา
จะไป
ยไม้ หง ทอ
ขอบคุณเสียงปรบมือและเจ้าของรางวัลนะครับ
ง
สำหรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปพบกันที่เมืองฉะเชิงเทราวัดสมานรัตนารามครับคืนวันที่สามสิบเอ็ดครับพี่น้อง
หน้าคุ้น
คิดไม่ผิด ที่ติดตาม
ๆตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่
หัวใจสอนราม
ไม่ต้องตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เป็นเหมือนกันเหรอ
อย่าบอกนะเขารู้ว่าเป็นไซนะ
เทพ โถสาราม
หัวใจสอนรามเทปลอก
ลองดี
แถมผิว ก็เกลี้ยง เสียงก็เพราะ
เข้าใจพูด
ดูแล้วช่างเหมาะช่างเม่งนาสิเรื่อง เจ้าเป็นเทพี หรือวีนัส หัวใจ หวัดหวาดวิดวิด ดูปาก
เก้าทางเลือกแล้ว
น้อ ย จมูกนิด ประมา ยืนคิด ยืนแข่ง แม่สา ริกา ลิ้นทองสวยจริงเจ้าของ เสียง เพลง
ศิลปินเรายังออกกันไม่หมดครับพี่น้องเดี๋ยวพบกับศิลปินวัยรุ่นในทีมงานนะครับ
ตังหายหมื่นหนึ่ง
คืนนี้เราแสดงกันเป็นพิเศษครับพี่น้อง
ให้ร้อยหนึ่ง ของเขา อ่ะ Happy Birthday ย้อนหลัง
ได้ฟังคำคม เขาชมว่างาม ของพระเอกสอนรามวัยรุ่น นี่มันเป็นบาปหรือเป็นบุญ ไม่เอ่ยรู้ รีบเร่ง มาเอ่ย คำชม ว่าคมสัน ช่างปากหวาน อ่อนวอน มาออดอ่อนแม้ช่างไม่อาย หรือมีนิสัย อวดเบ่ง ชอบรับงานมากหักโหม อีกหน่อย ก็สมคนเซ็ง
โอ้ ตายยากอยู่แล้ววันนี้ แม่นาง แม่นางรู้หรือเปล่า เราเองนะเติบใหญ่ในแผ่นดินนี้ อยู่มาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่
เจ๊เงาะขยับรถแป๊บนะครับเจ๊เงาะ
ข้าพเจ้าไม่เคยพบเห็นใคร หน้าตาสวยงามเช่นแม่นางมาก่อนเลย
ปากหวานนักนะ
เชื่อข้าพเจ้าหรือเปล่า
นี่เธอ ก็เธอน่ะ จะเคยเห็นฉันได้ยังไงล่ะจ๊ะ ฉันเองเพิ่งเข้ามาอยู่ในแผ่นดินนี้ ได้เพียงแค่สองวันเองละจ้ะ
เพิ่งเข้ามาอยู่ในแผ่นดินนี้ได้สองวัน
ใช่แล้วจ้ะ
แสดงว่าแผ่นดินนี้น่ะ มันคงน่าเที่ยวน่าอยู่ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมแม่นาง คงต้องอยู่ต่อวันที่สามอยู่ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม
นี่เธอ ถ้าฉันเป็นคนแผ่นดินนี้นะ วันไหนที่ฉันได้ลืมตาอ้าปากมามองดูโลก ฉันจะรีบออกไปจากเมืองนี้ทันทีเลยล่ะจ้ะ
ทำไมล่ะแม่นาง แผ่นดินนี้เนี่ยมันบกพร่องตรงไหนกัน มันไม่น่าเที่ยวไม่น่าอยู่ตรงไหนทำไมล่ะบอกเราได้หรือเปล่า
ก็เธอว่าไหมล่ะ
เจ๊เงาะไปขยับรถ
นี่ คนแผ่นดินนี้นะ เป็นคนที่ไม่มีเหตุผล เวลาที่นึกรัก ก็อีกคนไปรัก แต่พอเวลาที่นึกเกลียดนึกโกรธก็อีกคนมาฆ่าเธอว่าไหมคนแบบนี้มันแย่มากเลยนะจ้า
จริงเหรอแม่นาง
จริงสิ
ข้าพเจ้าไม่นึกเลย ว่าในแผ่นดินนี้จะมีคนประเภทนี้อยู่ด้วย มันทำแบบนี้มันต้องเป็นใหญ่เป็นโตแน่ๆทำได้ยังไงกัน
ใช่
มันมีชื่ออะไรแม่นางบอกเราไม่ได้นี่จะไปจัดการเอง
เขียนว่ามันเลยนะ
ชั่วจริงๆใครนะ
ชื่อไอ ไอไปไป มามาไม่มาไปไปอะไรนี่แหละ ฉันจำไม่ได้แล้วล่ะแต่ที่รู้นะมันชั่วมันเลวมากมากเลย
ใช่มังสุมาหรือเปล่า
ใช่ใช่มังสุมาแล้วเธอรู้ได้ยังไงล่ะจ๊ะ
แม่นาง
ฮะ
ฉันจะบอกอะไรให้แม่นางได้รู้ก่อนเลยนะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
ความจริงแล้ว พระองค์ท่านมังสุมาน่ะเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีถ้าหากว่าใครไม่ไปทำให้พระองค์ท่านโกรธพระองค์ท่านน่ะ ก็จะไม่โมโหร้ายหรอกเชื่อเราสิแม่นางเข้าใจผิดแล้ว
นี่เธอ ฉันว่าเธอนั่นแหละที่เข้าใจอะไรผิดไอ้มังสุมาเนี่ยมันชั่วมันแล้วจริงๆนะ เชื่อฉันสิ
โอ้จ้าจ้า
พูดแล้วโมโห
แม่นางน่ะเชื่อเราเถอะอย่าเถียงเราเลยเพราะเราเนี่ยแหละให้นามว่ามังสุมา
อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จัก
เพิ่งรู้เพิ่งพบตัวจริงวันนี้ครับเอาเลยครับ
ไอ้มามาเองเลย เชื่อยัง เห็นไหมบอกแล้ว ว่าไม่ได้อยู่อย่างที่คิด ทำไมไปฟังอะไรมา
อ๋อ
เป็นอะไร
มาเลยเนี่ย
มา
น่ารักอะ เออ
ขอบคุณนะ
เมื่อ มามาแล้ว
มีอะไร เราคุยต่อสิ
ฉัน
ทำไมอ่ะ
ฉันจะได้ไป
รู้ว่าบุคคลคนนี้คือราชบุตรมังสุมา
ไม่นะ จะไปไหนยังคุยไม่รู้เรื่องเลยกลับมานี่ก่อน
ร้องเรียกพ่อปู่ครับ
แม่นางกลับมานี่ก่อน
ปู่จ๋าช่วยด้วย